ที่การทำนาเพื่อ ลดต้นทุนใช้ทุนน้อยๆ เกษตรกรที่เป็นชาวนาจะได้มีผลกำไรเยอะๆเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยราคาขายของ ผลผลิตข้าวเปลือกเนี่ยไม่ค่อยแน่นอนขึ้นบ้างลงบ้าง เพราะฉะนั้นวิธีการที่พี่น้องเกษตรกรคนทำนาจะอยู่ได้ คือต้องทำให้ต้นทุนต่ำที่สุด พอต้นทุนต่ำแล้วเนี่ย ช่วงเวลาไหนที่ราคาข้าวเปลือกสูงกำไรก็เยอะ แต่ช่วงเวลาไหนที่ราคาข้าวเปลือกตกต่ำเนี่ยเราก็ยังพอมีผลกำไรเรื่องของแนวคิด แล้วรูปแบบการทำนาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ คือการทำนาย่ำตอซัง ซึ่งความเป็นมาแล้วแนวคิดที่เกิด วิธีการย่ำตอซังขึ้นมาต้องคุยกับเจ้าของแปลงนะครับ เจ้าของนาผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืชของสภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชรเชิญเลยครับ
ครับผมถวิลศรีวังนะครับสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดกำแพงเพชรผู้ทรงคุณวุฒิด้านพืช หลักเกณฑ์ในการทำนาย่ำตอซังหรือตัดตอซัง คือแปลงเนี้ยเป็นแปลงที่ย่ำตอซัง
ไม่ได้ตัด
ไม่ได้ตัดแค่ไร่ละ120 บาทดังนั้นว่าการที่จะลด ต้นทุน ข้อดีนะครับหนึ่ง ความชื้นของดินเนี่ยจะต้องไม่ชื้นมากนะครับคือสามารถที่ดินในแปลงนาเนี่ย ปั้นลูกกระสุนได้นะเหมาะสำหรับการย่ำตอหรือตัดตอ นะ แล้วก็ข้อดีที่ลดต้นทุนนะครับหนึ่งเราไม่ต้องไปทำเทือกไม่ต้องไปไถเพราะไถเนี่ยก็ ไร่ละ100 กว่าบาทแต่ถ้าปั่น นะครับปั่นก็อยู่ที่ประมาณ220 บาท เราไม่ต้องไปปั่น นะทีนี้แล้วเราไม่ต้องไปซื้อข้าวปลูก นี่คือการลดแล้วไม่ต้องไปซื้อข้าวปลูก แล้วเราก็ต้องไม่ต้องมาฉีดยาคุม นี่ข้อดีนะครับ แล้วก็การย่ำ เวลาแตกหน่อแล้วเนี่ย ถ้าหน่อเล็กๆอย่าเพิ่งหล่อน้ำเพราะว่ามันมีฟางข้าวที่หน่ออยู่ใต้ฟางข้าวเวลาเราสูบน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ ฟางข้าวที่ย่อยสลายแล้วหน่อจะเน่า หน่อข้าวจะเน่า ให้อยู่ช่วงระยะเวลาประมาณ20หรือ25วัน ค่อยหล่อน้ำ พอหล่อน้ำเสร็จ เราก็แต่งด้วยยูเรีย ประมาณ10 กิโลต่อไร่มันจะทำให้ฟางข้าวเนี่ยย่อยสลายคือยูเรียนี่ทำปฏิกิริยาในการย่อย แล้วทำให้ข้าวเนี่ยงาม นะครับงาม นะแล้วก็ เจริญเติบโตได้ดีแล้วส่วนที่ฟางข้าว ไม่ต้องไปเผานะครับ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เพราะว่า เราปรับปรุงบำรุงดิน คือไม่เผาตอซังและฟางข้าว ในส่วนนี้คือได้ส่วนลดแล้ว นะครับ แล้วก็ยังทำให้ระบบนิเวศนะครับ ของดินกลับมาเหมือนเดิม เหมือนเรา เลี้ยงดิน ดินเลี้ยงพืช พืชจะเลี้ยงเราเมื่อดินมีความอุดมสมบูรณ์แล้ว ก็เรื่องน้ำสำคัญมากเรื่องน้ำ เพราะอยู่ในช่วงเอลมิโย นะครับ แต่ในการตัดจะตัดในเดือนหรือย่ำในเดือนของสิงหาต้นสิงหา สิงหากันยาตุลานะครับ นี้ตุลาออกแล้ว ออก ตุลาพฤศจิกาก็จะเริ่มเกี่ยวนะครับ ประมาณ 20พฤศจิกาไปแล้วนะครับ ก็ สอดคล้องกับ การที่ เราไม่มีน้ำเพราะอยู่ในช่วงของ ปลายฝนต้นหนาว ไม่ต้องไป เครียดกับน้ำนะ เพราะว่าการย่ำ เพื่อเอาตอข้าวเนี่ย เป็นรอบที่สองหรือการตัดเนี่ย การให้ผลผลิต นะ ถ้าหากว่า ดินมีความชุ่มชื้นพอดีเนี่ย มันจะให้หน่อดีมาก โดยเฉพาะข้าวกข85ตระกูล 8595 นะครับ ซึ่งเป็นข้าวอายุประมาณ 115 วัน นะ อย่าใช้ข้าว อายุสั้น